มาให้เพื่อนๆเหมาดูนะครับว่าเหรียญไหนหายากนะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับติไม่ทราบนะครับว่าเหรียญไหนหายากนะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับถ้าเพื่อนๆสนใจแคปจอสั่งมาเลยนะครับเหรียญละร้อยเดียวนะครับ จะมีลายซ้ำกันบ้างหรือไม่นะครับ นี่ก็คือเหรียญสิบบาทสีเดียวนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ สีเดียวนะครับ เหรียญที่หนึ่งวางนี้เลยนะครับ เพื่อนๆชอบเหรียญไหนก็แคปกันมาเลยนะครับ ดูว่าจะมีซ้ำกันบ้างไหมนะครับ เหรียญไหนหายากก็คือไม่ได้ดูคู่มือกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครชอบเหรียญไหนก็ทักกันมานะครับ แคปจอทันกันนะครับ เพื่อนๆสิบนาทีเท่านั้นนะครับ นี่ค้างค้างจอไว้แบบนี้นะครับอ่า ใครโทรก่อนนะครับ ใครทักก่อนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าเหรียญไหนหายากนะครับ แต่ทุกเหรียญนะครับ หน้าเหรียญจะเขียนว่าสิบบาทนะครับ หน้าเหรียญจะเขียนว่าเหรียญละสิบบาทนะครับติดขายเพื่อนๆเหรียญละร้อยเดียวนะครับ เพื่อนๆก็แคปจอมาอย่างนี้นะติดค้างจอไว้แบบนี้อ่าค้างจอไว้แบบนี้ตอนนี้ยังไม่มีวาระที่ซ้ำกันนะครับ เท่าที่เห็นนะครับอ่ามีแล้วครับวาระที่ซ้ำกันเหรียญที่หนึ่งนะครับ น่าจะหาง่ายนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่าไม่ซ้ำนะครับ ยังไม่ซ้ำนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ นี่กวาดนี้มาเลยก็ได้ เงียบเจ้มมีแค่กี่เหรียญเอง หรือถ้าเพื่อนๆจะเหมาหมดเป็นท่านแรกที่ติดต่อกันเข้ามาก่อนได้นะครับ จะนับดูนะครับว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ อ่าเอาละครับนี่ครับก็ยังไม่ซ้ำนะครับ เหรียญละนะครับอ้อลืมลืมให้เพื่อนค้างๆจออ่าใครอยากได้เหรียญนี้นะครับ นี่ร้อยเดียวครับ ตั้งไว้เลยนะครับ รีบส่องกันดูนะครับอ่ามีเริ่มซ้ำกันแล้วนะครับ นี่เริ่มซ้ำแสดงว่าหาไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าเหรียญซ้ำเนี่ยเดาว่าหาไม่ยากนะครับเพื่อนๆ อ่าแต่ทั้งหมดจะเป็นกี่เหรียญนะครับอ่ามีซ้ำหรือยัง ก็ยังนะครับ วางเลยอ่ะเพื่อนๆเห็นแคปจอนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นแคปจอนะครับเหรียญละร้อยเดียวหรือว่าเดี๋ยวตีนับให้ดูทั้งหมดว่านะครับ กี่เหรียญนะครับ เพื่อนๆจะได้สั่งกันได้นะครับ มีซ้ำไหมลายนี้ก็ยังไม่ซ้ำนะครับอ่าวางต่อเลยนะครับ ยังไม่ซ้ำนะครับแล้วเดี๋ยวทั้งหมดจะบอกนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญอืมสวยเลยนะครับเพื่อนๆสวยเลยนะครับอ่าวางก่อนไม่ซ้ำนะครับ ดูนะครับยังซ้ำกันอีกไหมแล้วมีทั้งหมดกี่เหรียญเหมือนจะซ้ำนะครับ เห็นแวบๆอ๋อซ้ำครับซ้ำเหรียญที่สามแล้วนะครับอ่าสามสามเหรียญที่มีซ้ำกันโอเคสามเหรียญนะครับที่มีซ้ำกัน เหรียญนี้ไม่ซ้ำโอเควางนะครับหนึ่งสองสามแคปจอครับเพื่อนๆหนึ่งสองสามแคปจอไม่ซ้ำนะครับเดี๋ยวติจะมานับให้เพื่อนๆดูว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับเหรียญตาสิงห์นะครับนี่ก็คือเหรียญตาสิงห์นะครับร้อยเดียวนะครับเพื่อนๆหายากหาง่ายไม่ทราบนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าหนึ่งเพื่อนๆที่ติดต่อเข้ามาท่านไหนจะติดต่อมาเป็นท่านแรกนะครับ อันนี้ซ้ำไหมนะซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำแต่ก็ต้องวัดกันที่ความเร็วกันแล้วนะครับเหรียญนี้ซ้ำไหมนะครับเพื่อนๆสิบบาทรุ่นนี้นะครับอ่าโอเคมาเรามานับกันนะครับสำหรับเหรียญนะครับที่ไม่ซ้ำนะครับอ่าติจะนับเลยนะครับนี่คือลายไม่ซ้ำแน่นอนแล้วนะครับถ้าติติมองนะครับอ่าไม่ผิดด้วยเอามองแล้วไม่ผิดด้วยมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหกเหรียญเหรียญละร้อยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาท ห หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนนะครับ ในกรณีที่ถ้าเพื่อนๆรับหนึ่งเหรียญไม่ซ้ำนะหนึ่งเหรียญไม่ซ้ำนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก นะครับ อ่า ออกไปสักสามเหรียญก่อน เหรียญซ้ำนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่ก็คือเหรียญซ้ำที่ตีหยิบออกมานะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับ ชุดนี้นะครับ อยู่ที่ความเร็วเพื่อนๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าส่งนะ ฟรีค่าส่งด้วยนะครับ และแถมเหรียญซ้ำไปให้อีกสามเหรียญนะครับ สำหรับท่านแรกเท่านั้นนะครับ ท่านเดียว ท่านแรกที่ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์เก้าสาม แบบนี้นะครับ หกศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับ อ่า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แบบนี้นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ สิบหก เหรียญนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาท ฟรีค่าส่งนะครับ เป็นโอนนะครับ ไม่ให้เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นโอนนะครับ ไม่ให้เก็บเงินปลายทาง แถมให้อีกสามเหรียญซ้ำนะครับ เอาเป็นว่านะครับ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับ หนึ่ง ใครจะเห็นคลิปนี้เป็นท่านแรกนะครับ สอง อ่า ใครจะโทรมานะครับ เป็นท่านแรกนะครับ สาม นะครับ ใครจะโอนมานะครับ เป็นท่านแรกนะครับ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ สิทธิ์นี้ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นี่ก็คือเหรียญนะครับ ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก รุ่นไม่ซ้ำ สิบหก รุ่นบวกอีกสามเหรียญที่ซ้ำนะครับ ลายซ้ำนะ อ่า เป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆจะได้ไป สิบเก้า เหรียญในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ด่วนได้ด่วนนะครับ ชัดกันไหมนะครับ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ชัดไหมนะครับ ชัดไหมนะครับ โอเคนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับ อ่า พร้อมกันนะครับ ตีจะประกาศทั้งทาง YouTube TikTok Facebook ในเวลาเดียวกันนะครับ อ่า เวลานี้ก็คือนะครับ อ่า วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ